สวัสดีค่ะ อันนี้ยาย จะไปถ่ายคลิปนะคะ อยู่ว่างๆ วันนี้วันหยุด เดี๋ยวค่อยเดินกลับมาตรงนี้นะคะ ยายถ่ายไวหน่อยก็อย่าว่ายายนะคะ <laughs> ยายก็ไปของยายอย่างนี้ค่ะ ไปอย่างนี้ เมื่อกี้คิดว่าจะกลับไปทางนู้นกลับไปกิน ไปซื้อหญ้าตะโลกิน คงไม่หรอกค่ะมืดๆอย่างนี้หนาวๆอย่างนี้ยายคงไม่นั่น ยายจะไป ตรงนู้นนะคะที่ยายไปวันนู้นอยู่ตรงนู้น ไปหน่อยนะคะ ไปอยู่ตรงนู้น <laughs> มีปลาเยอะนะคะเนี่ย เดี๋ยวยายจะเดินกลับมาทางนี้ค่ะเดี๋ยวยายไปตรงนี้ก่อน ไม้ยังบานไม่หมดนะคะ ก็จะถ่ายคลิปไปให้น้องกาหน่อยมันถ่ายไม่ได้ มันเสียงมันดัง เสียงดัง ไม่ว่ากันเลย นี่เขาก็เดินขึ้นมาเที่ยวบนเขานะคะ แต่ยายไม่เดิน ดอกไม้ธรรมชาติค่ะอันนี้ธรรมชาติ เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้บานก่อนเดี๋ยวยายจะมาถ่ายให้ดูอีกสวยมากๆ อันนี้ดอกธรรมชาตินะคะ มีเสียงเด็กยายไม่อยากเข้าไป ไอ้ต้นนี้ต้นกุ้ยหวูเนี่ย ต้นกุ้ยหวูเนี่ย นั่นนะคะ รู้ไหมคะ ถ้าสมมุติหิมะ นั่นใหม่ๆอ่ะเขาจะเจาะตรงต้นมันอ่ะเจาะตรงต้นให้น้ำมันออกมาหิมะละลายใหม่ๆอ่ะ แล้วเนี่ยแล้วมันเป็นยานะคะมันเป็นยา ยายคิดว่าน้ำมันกินได้ ยอดมันก็ต้องกินได้เหมือนกันแต่ว่าคนแพ้เยอะเหมือนกัน คนแพ้เยอะเหมือนกัน ต้นกล้วยหัว นี่นะคะ มืดฝนมาแล้วค่ะ ยายจะรอดไหมเนี่ย จะรอดฝนไหม เดี๋ยวยายไปถ่ายตรงน้ำตกนี้ก่อน ยายไปถ่ายตรงน้ำตกนี้ก่อน อันนี้ไม่ใช่คนจริงนะคะ คนเวเนย่านะคะ เวเนย่าก็คือรัสเซียนะคะ หนีข้ามมาอยู่ฝั่งนี้หมดแล้ว ดอกไม้สวยๆธรรมชาติ อันนี้ดอกธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวยายถ่ายให้ดูน้ำตกค่ะ นี่น่ะ ดอกสีม่วงอ่ะ สีม่วงอ่ะ สวยอ่ะ <laughs> เป็นอะไรที่ชอบอ่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวยายจะขึ้นไปตรงนู้นจะถ่ายตรงนู้นให้ดู เดี๋ยวจะ มาขึ้นไม่ขึ้นไปสูงหรอกค่ะ ไม่ขึ้นไปสูง อันนี้มันเป็นภูเขานะคะเขาไม่ได้เอาหินมาตั้งนะคะ นี่มันเป็นภูเขาค่ะ มันเป็นภูเขา ที่แบบว่า มันจะมีน้ำออกมา เพราะมันอยู่ใกล้ทะเลเนาะ มันอยู่ใกล้ทะเลอ่ะ นี่ค่ะ แล้วเขาก็ตกแต่ง มันมีน้ำไหลออกมา มันมีน้ำออกมา เขาก็ตกแต่งให้มันเป็นแบบน้ำตกนี้ เขาไม่ได้สูบน้ำไม่ได้อะไรนะคะ ยายอยากขึ้นไปดู หรือจะขึ้นไปดูแล้วก็ไม่รู้นะ ยายจะขึ้นไปดูแล้วเปล่าก็ไม่รู้นะ อยู่ข้างล่างนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยายจะขึ้นไปดู เดี๋ยวยายจะถ่ายตรงนี้ก่อน ถ่ายให้ดู เดี๋ยวยายจะขึ้นไปตรงนี้ เดี๋ยวยาย จะถ่าย ดอกสีม่วง ยายไม่ชอบไอ้ตรงมันมืดฝนแล้วเนี่ยค่ะ มันมืดฝนค่ะ มืดมาแล้ว นี่ดู กำลังแตกนะคะ กำลังแตก กำลังแตกค่ะ ยายคิดว่าคงได้อีก นู่นน่ะยายคงเดินวนขึ้นไปตรงนู้น เดินวนขึ้นไปตรงนู้นยายจะต้องไปเอาสคริปต์แล้วก็ยายก็เดินลงมาตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวนะคะ ไม่แน่เดี๋ยวยายจะไปถ่ายตรงบนนู้น นี่ในป่านะคะ บนเขานะคะเนี่ยบนเขา อันนี้บนเขานะคะ ไอ้ยะ เดี๋ยวดูก่อนยายจะไปไหวไหม ยายจะไปไหวไหม นี่เดินลงมาตรงนี้ก็ได้ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> มืดฝนมาแล้วค่ะอย่าเพิ่งตกนะคะ ไหนๆยายมาแล้ว กี่นาทีแล้วล่ะ7 นาทีแล้ว7 นาทีแล้ว แล้วก็นั่น ตรงนู้น อยู่ตรงนู้นสูง ยายก็ลงตรงนี้ มอย พวกนี้ขึ้นไปยายไม่ขึ้นไปละ ยายว่าจะขึ้นไปให้มันไม่ถึง เดี๋ยวดูให้มันไปก่อนเดี๋ยวยายจะไป เดี๋ยวยายจะลงทางนี้ ถ้ามันไม่ลงยายไม่ลง มองดูข้างบนไปนะคะ มองดูข้างบน นี่ค่ะ เราเดินลงตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวดูก่อนถ้าพวกมันยังไม่ลงยายยังไม่ลง ยายจะไม่ขึ้นไป เพราะว่า ไม่ไว้ใจเห็นเมืองเขาไหมคะ เห็นเมืองหมดเลยนะคะ ยายจะขึ้นไปถ่ายข้างบนมัน ให้มันลงไปก่อนแล้วยายถึงจะไป นี่ค่ะ ถ้าเป็นคนปีนไม่เท่าไหร่ อันนี้มันคนต่างชาตินะคะ แต่มันถือนั่น ไฟไม่ขึ้นไป แต่ยายจะลงตรงนี้ ยายจะลงตรงนี้ แต่ก็ไม่แน่นะคะ เดี๋ยวก่อนดูก่อนค่ะ สวยไหมคะ มองเห็นไหมคะ ให้มันถ่ายรูปลงไปกันค่ะ โอเค เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ ยายขอบคุณมากนะคะ